ไก่
เดี๋ยวไป
แต่เขาว่ามา
สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนครับผม บรรยากาศตอนแลงๆ มากินข้าวนำกันครับผม กินข้าวแลงนำกันพี่น้องบรรยากาศค่ำๆ ป้านวลบ่ทันกิน ป้านวลเอาเน่ๆ ก่อน มา
เออ ยายมากินข้าว
ปลาราดพริกพี่น้อง ปลาทู แล้วก็ผัดผัก ปลาทูทอด
เอาไปทางนั้นเลย
แกงจืด มา
มองยาย
กินข้าวเจ้านำกัน
กินข้าว มา
ข้าวเจ้า ข้าวสวยร้อนๆ จ้า กินข้าวนำกัน
จงไว้เราอยู่บ่ล่ะ
เอาไว้แล้วก็ทุ่ม จางให้กลางบ่
ไส้เห็นผีไปเยี่ยม แน่นอนแต่ว่า
เอียงดี
บ่
ผัดผัก
พอดีแล้วยายใส่เข้าไป
เห็นไส้เห็นผีไปเยี่ยม
เป็นได้ตากออกวะ หิเขาแล้ว
ไม่ถึงปลาทูบ่ไม่
เดี๋ยวเฮ็ดเอา เขาฮ้อน
ผัดผักกลับเลย
โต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  เยี่ยมเอ้ย ลงไปตาได้นี่เด้อ นั่งอ้าปากกินลง
ลูกเขามาบ่
ลงมาใส่ปากคนแน่
ดังไฟแล้วพุ่นเนาะอาบน้ำแล้ว
แม่นบ่
จั่งสิมา
เย็นจังเลย อย่านุ่งเสื้อในเด้อ ร้อนเด้อ
ฮ้อน
เย็น
ไม่ฮ้อน
ครับ กำลังอาบน้ำนะ
เมื่อคืนนี่ฟ้าฮ้องครึ้มๆ อยู่
เด้อ ตกบ่
ข้อยปิดโทรศัพท์อยู่สี่เที่ยว บ่มีหยัง ไปบ่อนจนปิดโทรศัพท์นอนซื่อๆ ฮ้องซื่อ
ฮ้องคือบ่ตก
เหลี่ยมแฮงพร้อมเด้
ตกใจสิ
คือว่าตกแถวอันอีหยังใกล้ๆเฮาสารคามหรือขอนแก่นนี่แหม
บรบือ
ออกข่าวบ่สารคามหรือขอนแก่นนี่ล่ะ ว่าอ่านมึงอยู่โอ้ยเนาะหั่นดอก จนน้ำเพิ่นไหลบ่ทัน
สารคามหรือขอนแก่นบ่
ที่มันใกล้ร้อยเอ็ดไหม สารคาม
สารคามมาติดกับร้อยเอ็ดครับ
ที่มันติดร้อยเอ็ด
สารคามกับเมืองที่ติดกันกับสารคามร้อยเอ็ด ติดกันเลย
แล้วเขาเจ้าถามข่อยอีหยังใกล้ใกล้ร้อยเอ็ด ข่อยก็บ่ฮู้ข่อยก็เซยอยู่ข่อยก็ตอบแต่ขอนแก่นบ่ฮู้ว่าสารคาม ขอนแก่นไกลกว่าสารคาม มามาทอดปลาทู ดีได้บ่ว่าตำบักหุ่ง
รอพี่
ตอบบ่ทันแล้ว
หลายอย่าง
ฮอดบ้านแล้วล่ะ
บ้านใกล้ทางของเสือพี่น้อง พี่จะปีจะน้องขี่รถผ่านจะเอิ้นเขาเจ้ากินข้าว
ไปเอิ้นเขาก็ฮ้องเอิ้น
ถ้ากินข้าวกับป่นปลาก็ว่ากินข้าวกับลาบงัว
บ้าน
ตอบบ่ทันแล้วนะ
บ้านหลวงพี่ไส้
คิดบ่ทันน่ะเนี่ย
ว่าแต่เขาย่างกายไปจะโดยจะโดยว่าซั่น นี่ จะโดยเป็นหยัง เขาเอิ้นกินข้าวว่าซั่นหลวงพี่ไส้
หลวงพี่ไส้ไหน
วัดเฮา
เอออ๋อ
จะถามใคร
หลวงพี่ไส้บ้านเรา
เขาเจ้าเอิ้นกินข้าว
เอิ้นกินข้าวจะโดยจะโดยบอกดังเด้
ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเขาจะเอิ้นกินข้าว
คือปลาทูใส่สุดๆไง แบบว่าซื้อมาแต่วันศุกร์ ว่าถึง50 บาท ได้สุดๆ ถึงละสองตัว
อาจสิฝืดแน่
ไปนอนนำหลานอีกบ่มื้อเนี่ย
เอ้า
อิหยัง
แล้ว
ต้องแอร์ต้องพัดลมฮ้อนนะหั่น
บอกว่าอย่าง
กูเบิ่งหนังแล้วกูก็สิมานอน
หนังบ่มีมื้อเนี่ย
วันนี้วันเสาร์บ่มีหนัง เสาร์อาทิตย์
พ่ออิหยังเหรอครับ
นี่อยู่หนังอีหยังบ่
เสาร์อาทิตย์บ่มีหนัง
ฮะ
เสาร์อาทิตย์บ่มีหนัง
มือ เพราะว่ามี จั่งใดก็ต้องมี
อิหยังก็ได้แม้กระทั่งมวยกับมึง
อืม มวยมึง
ขนาดพ่อมึงมวยเนาะเสาร์อาทิตย์แล้วก็ยังไปเมืองนำบ่มีหนัง เสียพร้อมเด้ เสียไปนำเพิ่นก็เป็น
ขอให้มึง
เอาเขาอยู่บ่ ตาบ่ อันไหนเอาบ่น่ะ
อืม ตักออกบ่
ถ้ากูบ่เบิ่งหนังกูมานอนบ่หลับ
นอนบ่หลับ
อืม
เมียทีเดียวก็แกล้ง
การ์ตูนแล้วก็มึง
แค่ตูนแล้วก็มึง
เราแบบว่าเรามึงอีหยังก็ได้พอเรานอนหลับ มันไม่ให้มันหอดเวลานอน
เอานี่ดูภาพ
ให้มันหอดเวลานอนเรา
ถ่ายเวลาเลยนะ
3 ทุ่ม 2 ทุ่มกว่า แล้วก็เข้าบ่อนเรียบร้อยเลย
พวกนี้ปากยังมาตื่นอยู่
ของเราตื่นเช้าแล้วพอมือตาออกวัด แล้วเรานอนผู้เดียวนะ
แม่จะได้ว่าตอนนี้ยายนอนอาปากให้อีพิมพ์บีบน้ำมันใส่ปากได้
น้ำหยอด
เอา ได้ผ่านบ่มาว่าใครใช่บ่
คนไหนเขามาในบ้านอยู่มั้ง
ลูกเราไปอยู่เด้ต้องหาอย่างให้หลาน
หลานป้าหลาน
นี่เคยกล้าเอาไปแล้วหมาก็หลาย
เนี่ย อืมนี่ยังกับน้องมาล่ำห้ามอ่ะ
มึงลูกกูลูกมึงเด้อ
อย่าแล้วตัวเป็นยังอยู่เลย
โอเคพี่น้องแซ่บๆครับผม ไปก่อน แซ่บครับ
น้ำก็บ่ได้เปื่อยมาใส่ติ๊กนี่ไว้
ไปก่อนสวัสดีครับ